มองดูหน้าพ่อหน้าแม่ของเจ้าที่เงยดู ดูซิว่าดูสิปีนี้พ่อกับแม่สองท่านนี้ แก่ตัวลงเท่าไหร่แล้วจะนาครู้ไหม พ่อกับแม่สองท่านนี้จะอยู่กับลูกได้นานนั้น ก็ต่อเมื่อลูกให้กำลังใจพ่อ ให้กำลังใจแม่ แต่ถ้าวันใดลูกไม่ให้กำลังใจพ่อกำลังใจแม่สองท่านนี้ ชีวิตของพ่อแม่ก็คงจะสูญสิ้น หลับตาและลองนึกดูนะนาค ว่าพ่อกับแม่สองท่านนี้ใช่ไหม ที่เคยเป็นขี้ข้า ทำงานรองมือรองเท้าลูกทุกอย่าง ไม่มีเงินเหรอลูก เดี๋ยวพ่อเอาให้ อยากจะได้อะไรล่ะลูก แม่จะหามาให้ทุกอย่าง พ่อกับแม่สองท่านนี้ใช่ไหมลูก ที่เป็นคนที่เคยถนอมน้ำใจลูกตลอดเวลา โกหกพ่อกี่ครั้งล่ะนาค เถียงแม่กี่หนล่ะ ทำให้พ่อทำให้แม่สองท่านนี้ ผิดหวังเศร้าโศกเสียใจมากี่ครั้งแล้วนาค แต่พ่อกับแม่สองท่านนี้ ก็ไม่เคยโกรธ และไม่เคยเกลียดลูกชายของคนที่เป็นพ่อแม่ เคยบ้างไหมลูก เคยคิดที่จะเข้าไปกอดพ่อกอดแม่เคยบ้างไหม ขยับเข้าไปกอดพ่อกอดแม่ทั้งสองท่านเลยลูกเข้าไปลูก ไม่ได้กอดนานแล้ว แล้วนึกดูนะลูก วันนี้พ่อกับแม่ดีใจเหลือเกิน ที่ลูกได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณของพ่อของแม่ หลับตาแล้วลองนึกดูนะนาค ว่าทุกวันนี้ เราทำหน้าที่ของความเป็นลูก ได้ครบหรือยัง เราทำหน้าที่เราตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่ ได้ดีหรือยัง ถ้ายังทำไม่ดี ยังทำไม่พอ ต่อแต่นี้ไป ตั้งใจทำดีเพื่อพ่อเพื่อแม่สองท่านนี้ ตอนที่ท่านยังเห็น ตอนที่ท่านยังดูได้ บวชให้ท่านตอนเป็น ดีกว่าไปบวชเป็นเณรหน้าไฟให้ท่านตอนตาย ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็ไม่รู้หรอกนาคนะ นึกดูนาคนะว่าพ่อกับแม่สองท่านนี้รักเราห่วงใยเราตลอดเวลา มีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่มัวแต่ไปหลงรักคนอื่น จนเกือบจะลืมพ่อลืมแม่สองท่านนี้ไปสนิท เงยขึ้นหน้าหน้าขึ้นมาลูก ตั้งนะโมสามจบที่ลูก ว่าตามนะกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า เคยได้สบประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี แกล้งก็ดี หรือมิได้แกล้งก็ดี
มิได้เก่ง
ขอคุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
โปรดอโหสิกรรมนี้
อโหสิกรรมนี้
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้ เพื่อสืบสาน และศึกษา พระธรรมวินัยต่อไป และเพื่อทดแทน พระคุณของบิดามารดา ที่ได้เลี้ยงดู ข้าพเจ้ามา จนโตใหญ่ ตั้งแต่บัดนี้ จนตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพานเถิน พ่อแม่สาธุดังๆเลย เปล่งวาจาด้วยอโหสิกรรมให้ลูก อ่าแล้วก็สวมมงคลเลยแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมอบดอกบัวนะ